สบายด
สาวจ๋าเป็นไข่นะ
ี แมน
จะซักผ้าซักแพรหลายเด้อ
คือสิเช้าอยู่ดอกบาทนี่คือสิเช้าอยู่ดอกบาทนี่
เออ
อย่าปล่อยน้ำเขาหน้าดุร้าย
<laughs> แล้วมันแห้งแล้งเห็นได้นี่
แรงชาวลาย
เออ มันแห้งแล้งเห็นได้ซะ
แม่นก็ยังเป็นเป่งน้ำแต่หน้าตลอด
อืม
บ่ไหวเลย
เมื่อไรจะไปอีกบ่นี่
คือมื้อใดเพิ่งเติบ
หืม เพิ่งเติบ เอ้ยเนาะ ตอนแล้วสิย่างไปเพื่อนตู้คำติ
อืม
สิย่างไปดินบ่
อืม
จากทางนี่บ่
จักแล้วนะ
ข้าวน้ำเกลือหากระเทาะเนาะ
อืม
เป็นแก้วเลย แทง นั่นแหละต้องรักษาสุขภาพให้ดีเป็นมาลำบากเมื่อย
อืม
เบิดเงินเบิดคำเสียเงิน เงินเกลี้ยงกระเป๋าเลยเกลี้ยงแสะบัดนี้ เพื่อสิรักษาตัวเองเศร้า กินน้ำหลายๆเด้อ
แสนเท่าไหร่น่ะ
ฮะ
จักแสน
โอ้รวมเบิดกระลายเตียวเลยเฮ้ย รวมแต่กินอยู่กินยามาแต่มื้อนี้ก็ประมาณ400-500
อืม
ประมาณนั้นแหละ ต่อน้ำเกลือเบิดที่500บ่มีเงินเล่นสงกรานต์แล้วบาทนี้
อืม
เฮ็ดได้บาทนี้
มื้อนี้ก็บ่ได้ดี
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเลยพี่น้องเด้อเนาะตู้คำก็เพิ่งจะถอดสายสโลมหรือว่าสายน้ำเกลือออกแล้วก็ มาแวะทางเฮือนน้องมะนาวเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย มากันหลายคนเนาะนั่งคุยกันผู้ ผู้ใดพี่น้องเอ้ย ดีเนาะ เอาสบายดีเด้อทุกคน
โอ้ยสบายดี
เด้อ
คำ
สบายดีน้องมะนาว
เจ้าแล่นนี้ข่อยย่าง
ฮะ
ที่นี่
นี่กล้องแหละ
โอ้ย่านกล้องข่อย
นี่กล้องเจ้าคือ
ไป ไปหน้ามุกสามมุกดาไปไปเลยคำเลย
ไปยังไปมาได้
ไปมาเลย
อืม
โอ้ตัวกันตัวใช่นี่
เจ้าข่าวแล้วเจ้านี่ตกข่าวเจ้า
ตัว ตัวกันแล้วใช่นี่ว่ามื้อแรงสิไปว่ะ เฮ้อเห็นบ่
ไปถึงได้คำนี่ไปตึกป่าเราชวนตึกป่าแล้ว
ไปทำชวนตึกป่า
คำสามีเจ้าก็สิไปว่าเพิ่นถามนะ
ไปเนาะของแนวสัญญากันไว้นี่ใช่ว่าสิไปตอนแรง
ไม่ได้เจ้าสิไปน้ำเล่าบ่มัน
บ่ไปแล้ว
โอ้ไปได้ไปแล้วเนาะ
สัญญาได้เพิ่น
ผิดสัญญาแล้วน้องมะนาวนี่พอนอนเขาน้ำเกลืออยู่ว่ะฮือว่ะ
คำกับกล้าไปแล้วยันว่า
ยังตู้คำเขาน้ำเกลือเป็นยัง
โดย บ่สบายเนาะ เมื่อย
อากาศร้อนเนาะ
อากาศร้อนเมื่อยเลย เขาก็ยังเมื่อยคือเก่า
เอ้า ไปสิแล่นโลดเนาะ กินยาเลยก็ค่อยเข้าแน่เนาะ
แล้วของก็บ่ดี
ให้แล่นไวคือแตนตอดมันก็บ่ไวปานนั้นแหละเนาะ
แตนนี่บ่ว่าอยู่ไสก็แล่นโลด
แล่นไวแน่เนาะ
ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปเนาะ น้ำเกลือ
แม่น
ลูกเราก็ฮู้อยู่บ่นะ
ไห้
เอ้า
ไห้ เอ้า
ไปจัก
จะไปตีแล้วจ้ะ
เพิ่นไปจักโมงน่ะ
ไปแต่ 11 12 โมง
อ๋อ <laughs> ไปกับพระเจ้าเอ้ยไล่บ่
กำลังแดดเปรี้ยงๆ นะเนาะ พอเข้าไปหน้าจะโมงวันเที่ยงกว่านะ
แม่น
บ่ได้ไปหน้าซ้ำ
ฮะ
บ่ได้ไปหน้าซ้ำบ่
ไปอยู่ โอ้ ออกไปเช้า
ใครพาไป
เนาะ
ไปไล่พาไป
พาไปนาเลย
พาไปนาเลย
แม่เราว่าเอายังออกไปแต่เช้านะ เราไปถ่าดอกเวนมาแล้ววะเนาะ
เอาอย่างก็
เอายังแม่เราเว้านะ
ลืมเลย
เจ้าหันเราเว้าว่าสิไปดินอยู่ เราว่าอย่าไปเด้อมานะ บัดเราไปฮอดนาแล้วบ่เห็นเจ้าออกแล้วว่ะ
เราถึงเจ็บขาติ
ขาโผก
ขาโผก
เราว่าสิไปนำเจ้าบัดว่าขาโผกว่ะ
เจ้าไปทาแป้งให้เพิ่นบ่
บ่
เอ้า ทาให้แม่เด้อ บัดนอนลงทาแป้ง
สร้างขาโผกอยู่เทิงพี่ สิทาให้เทิงพี่
เอานั่นแหละจึงทาให้
เราทาเองเราอะไรอยู่
เอา จะเป็นลูก ลูกเนาะ
บัดทีเจ้าตะกี้เด้ติ มันยัง <laughs> ไม่อาบน้ำให้เนาะ
มีแนวกินอีกแล้วมื้อนี้
นี่ต้มหมี่สว่างมาให้นี่
เออ มีบ่
อาหารญี่ปุ่น
หนังเค็มเด้ ตำบักถั่วหนังเค็มเด้
โอ้ ได้กิน
เค็มอีกแล้ว
ตัวเอ้ย ตัวเอามีแนวกินนี่เอ้ย
หนังเค็ม
โอ้ บ่อยากเด้
มันแข็งได้ เจ็บแข้วได้
เจ้าก็
แช่น้ำเกลือ
จี้แล้วก็ไปทุบๆ แช่น้ำเกลือ
ไปจนได้
แกงขี้เหล็ก แซ่บ
แกง
โอ้ย จะไปทางนาสาววันค่ำแห่งหลายผักขี้เหล็กนะทางนั้นนะ
แม่น
อีหลี มาบ่
เนาะ
หัวเฮือนสาทองหั่นน่ะเนาะ
แม่น หลายได้ปลาผักขี้เหล็กแด่นะ
เฮือนข่อยก็มี ก็ขี้เหล็กขาวแซ่บได้เลยเขาว่า
ไปเอาบ่
แต่ว่ามันปงแก่บ่หรือบ่จ๊ะ
แม่น ขี้เหล็กขาวแซ่บได้เนาะ
แต่ว่ายังว่าสิพาน้องเพิ่นไปเอาเนาะ
เอาไปเบิ่งก่อน
ก็น่าสิยังอยู่เนาะ ไปฮอดพุ่นนี่ไปติดจักจั่นอยู่
มีบ่แมงจั่นฮ้องอยู่บ่
แมงจั่นบ่ได้ฮ้อง
บ่
สมอยอยู่
มีแต่ลูกเราไห้ฟัง เราอยู่ไผ
น้อยไห้ดังแท้
เราอยู่ไผ
ออกมาบ่มีผัวได้มีแต่ไห้เนาะ
เราอยู่ยาเย็นบ่
เรายาเย็นแต่ว่าคือย่างไปเอาที่
เพิ่นไปเห็นไปฮอดตลาดว่าซั่น
ตลาด
แข็งแฮงไวเนาะเพิ่นนี่เนาะ
ปาดเจ็บอันนี้
ปาดนั่นน่ะ
ปาดออก
ปาดออก
เอาปาดออกว่าซะ
เออ จังพอจังเซาไว
แนวนั้นบ่ซะ โอ้ เซาไวตัวนี้ได้แห่งอันตราย
แม่น อันนี้แหละ
เจ้าย่างเนาะ
บ่ได้ออกธรรมชาติบ่
แม่น ธรรมชาติน่ะดีที่สุด
คือสิเซาไวได้ฉันดอกมันออกข้าง
โอ้ เพิ่นปาดออก
เฮ็ดเบิ่งคักแน่แท้นี่
บ่ได้เบิ่ง
เห็น
เห็นคำมาปาดนี่
เออ
บ่อยลอยฟังบ่
ย่างไป
มีดแหกแล้วบ่
ย่างไปก็เจ็บ
เออ
อายุปาดคนเนาะ
เขาเอามีดแหกเลยบ่ ปอ
ตาย้านแท้ แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เกิดแถวนี้
แม่น
แต่ไปเกิดอยู่ไส
ฮู้อยู่บ่
ไปออกไปได้อยู่โรงหมอ
โรงหมอไสนะ
จักหมอใช่ลงไปปาน ลงไปพุ
สวรรค์บ่
สวรรค์โรงหมอแขวงจ้ะ
สวรรค์
แม่หัวสาวเนาะมันเสี่ยง แต่ว่าปกติถ้าเฮาแข็งแรงก็บ่เป็นหยัง หรือว่าเพิ่นตั้งเกิดอยากเกิดแนวนี้บ่
เพิ่นอาจจะอยากเกิดแล้วนี่ก็มีเนาะเพิ่นแบบ
แม่น
บางคนก็ย้านเด้ออกธรรมชาติจะเจ็บ
อืม
เจ็บคือกันเนาะ
เจ็บก็มันบ่
บางคนก็อยาก
อันนั้น
รู้ตัวเด้ตัวนี้
ให้มันทันใจบ่
แม่นบางคนเพิ่นก็หามื้อหายามหาเลิก
โอ้บ่ต้องให้เจ็บบ่
แสดงว่า
ไว้เด้
อืม
ออกยากเนาะจะพาออกเนาะ
ให้ออกตามเวลาไว้เพิ่นหาไว้หั่นเด้
อืม
ออกยากแหละย่าแบบว่า
ออกยากย้อนออกผิดที่ผิดทาง
บ่จำเป็นเพิ่นบ่ได้พาได้
แค่ในสมัยนี้เนาะคันออกยากกับปาดเอาโลด
แม่น
อืม
สมัยตะกี้ง่วย
เป็นอีนากไอ้ติ
แบบได้สมัยตะกี้น่ะ
อืม
สมัยแต่ก่อนนี่เป็นอีนาก
ของลูกเราก็คือบ่ได้ใหญ่เนาะมันเป็นแนวใดคือว่าบ่ได้ใหญ่เนาะ
เรื่อยแล้ว
บางคนก็น้อยใหญ่บางคนออกยากเด้
บ่เกี่ยวเนาะ บ่อวยเนาะบางคนก็ได้
บางคนก็ ปานว่านั่น เนาะ
อืม
ฮอดบ่3 โล ไม่ถาม
2 โล2 โล3
ฮะ
ขีด
โอ้บ่ได้เกณฑ์บ่ได้เกณฑ์ซ้ำเนาะ
เท่าไร
ต้อง
แม่น
จ้ะ
2 โล 5
อืม
ต้องได้อบบ่จ้ะ
โลสามขีด
2 โล 3
โอ้คัน2 โล 3ไม่ได้อบบ่
เออ
โอ้มันเด็กน้อยมันบ่ถ้วนเนาะมันแบบ
เออ
น้ำหนักบ่ถึงอีกเกณฑ์เพิ่นเด้ เอาแล้วคันเด็กน้อยแข็งแรงก็บ่ได้อบคันเด็กน้อยบ่แข็งแรงก็ได้อบ
ฮู้สิว่าอบไปได้
อาจจะแข็งแรงอยู่แล้วว่าเนาะ
โอโอไปผ่าบ่
บ่ได้เอาผ้ามา
เพิ่นบ่ได้เล่าสู่ฟังบ่ซะ
เอาผ้ามากลมหัวแล้วก็นอนอบไป
บ่ครับนี่เพิ่นเคยอบเลยนี่จักเบิด
อบเมียดอกแม่นอบลูก
บ่มีบ่ตายใช่บ่
แม่นบ่ อืม
เนาะ น้องมะนาว
เจ้าบ่ได้ถามบ่ซะว่าเพิ่นเป็นอะไรซะ
ถามอยู่เพิ่นว่ายังเจ็บอยู่นี่อยู่นะ ย่างไปก็เครื่องอยู่เจ็บ
อืม โอ้รถเต้นแฮ่งพ่อพายจะขาดพู้นแหล้ว
ถาม
อืม
เนาะ
แต่สาวมุกดาวัน
เพิ่นสังกล้าไปแท้เนาะ
บ่ได้ถามอาการของลูกเพิ่นเนาะ
โดย
ลูกเพิ่นก็ยังมีแต่ไห้กับไห้
ตามประสาเด็กน้อยแล้วออกมาแต่ท้องแม่เลย
บ่คือเจ้าแล้วเนาะมีแต่หัวแต่ยิ้มแหม่
อืม
โอ้ยออกมาแต่ท้องแม่แล้วก็
มีแต่หัวมีแต่อยากไปเพิ่นน่ะ
ยินดีกับลูกแล้วข่อย รับต้อนรับสู่โลกใหม่เด้ตู่คำ แล้วมื้ออื่นไปอีกอยู่บ่มื้ออื่นน่ะ
บ่ไป
เออหน้าหลานน้อยก็เห็นแล้วเนาะ
อืม
อยากไปเบิ่งลางเทื่อนี่นะบ่
อืม
อืม
ไปใช้ใช่บ่เอิ้น
อุ้ยสิไปใช้มีแต่เบิดหาก็ไปนา ชวนเราต่อยขับเลงแล้วบ่ไปบ่น่ะ
ไปหาหน่อไม้บ่
โอ้เราไปต่ออยู่มื้อนี้
ไปบ่หาหน่อไม้
ไปบ่
อืม
หาหน่อไม้
แม่น
หาทางใด
นี่แถวหัวหญ้ามื้อนั้นเอื้อยข้อยไปได้บักหลายนี่
ไปบ่มื้ออื่น มาชูเด้อเข้าไปเด้อ
บอกบ่ถือได้ข่อยบ่มีผู้เลี้ยงลูกซะ
แล้วว่าจะไปชูเจ้าโดดเห็นเอื้อยไล่เอาลงโดดโอ้ยบ่อยู่แล้วเราอะ
อืม
อืม
ไปแล้ว
กันบ่เบิ่งคลิปนี่เสร็จบ่
มีแต่คนดุคนมันอยาก
เช็ด
มีแต่ชุกข่อยนี่แหละบ่ได้เบิ่งคลิปนั่น
ชวนน้องมะนาว
มันเบิ่งบ่น่ะ
ชุกข่อยไปฮอดหน้าเฉยเลย
อยากไปหากินแซวๆเนาะ
แม่นก็เพิ่นเห็นคลิปสไลด์
เฮ็ดกินข่อยยังกันนะ
เอาไปบ่พ่อน้องมะนาว
เออ
ชุกข่อยก็เปิดเข้าไปแล้วแหละคิดว่าน้องอยู่มั่นใจได้ซะเนาะ
อืม
พอเห็นแม่รับแก้งิ้วแม่แล้วก็ย่างขึ้นเที่ยงอะนะ
เออ
เราก็บ่คิดว่าเพิ่นสิไป
อืม
เดี๋ยวบ่แลงยังพากันออกไปนอกก็พอสิไปเล่นน้ำเราเด้ไปเยี่ยมเราหั่นนะ
อืม
อืม
บ่ไปกะพี่น้องกันเนาะ
อืม
อืม
เจ้าไปปะเขาได้ยาแล้ว อืม
เราชวนตึกป่าอยู่
มื้อเจ้าก็ไปมื้ออื่นเอ้า
เนาะ
ตึกป่าแล้ววะ
ชวนตึกปลาอีก
ใครชวนตึกป่า
ปัวค่ำและชวนตึกป่า
อ
ไปืเลยถือปลามาอื่น
ม
เจ้าคือบ่ถาเอาปลามากินแลงถ้าเราชวนตึกปลาอยู่
บริทะเราว่าคำพูดอย่างเมื่อแล้วอะ
ห่านเราบ่อยถ่าคำก็ได้ปลาเลยเนาะ
อืมเราสิปิ้งปลาให้อยู่เนาะอืม
แล้วว่ามาเฮือนตัวแรกว่าบ่มีหยังกิน
ตอนนั้นสิตึก
ตอนแรงเอาไอ้ตึกนะ
ทำนี่แหละ
มันตึกเร็วจังเนาะ
จ้ะ
ว่าเมื่อก็จะ
อืม
ไปตึกป่าก็มีน่ากิน
อืม
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ไข่มดแดง
นั่งเข้าเจก็ได้แหละตู้ข้ามเอ้ยแนวกินน่ะบ่อึดบ่อยากดอกยุง
แม่น ขาจนตูบบ่
<laughs> คอยนั่งปอกขาแป๊บเดียว
อยู่ไหน
โตบักใหญ่ยุงเลย
เออระวังเด้อ
แนวกิน
แนวกินข่อย
แนวกินพิเศษ
ระวังใส่ลง
แนวกินขาดบ่ได้
แม่นแต่ย่านเลยมันร้อนแล้วมียุง
อืม
อืมแม่นเลย
ร้อนเกินเนาะ ไปหน้าใครแน่ไปหน้าอากาศมันเย็น
ใช่แม่จะมาหรือบ่จ๊ะ
เธอ
ตื่นกันมาแล้ว
อืม
ว่า
หา
นึกแรก
อืม
กระตื่นนอนบ่หรือได้หาวแท้
เข้านะ
ไม่นอนเริ่ม
เธอนอน นอนอยู่นะ
อืมเอาไปฮอดหน้าหน้าอีก
อืม
เอาไปฮอดหน้าหน้าอีก
ไปชงอยู่นะ
<laughs> ไปฮอดหน้า
ไปเอ้ยไล่ไปชงอยู่นะบ่
อืม
ก็อยู่ไปไผห้วยย่างนะคันเขาพาไปต้องมารับส่งถึงที่
จะตั้งใจไปเพื่อชาวไร่บ่
อืม
ไปได้ยังเงินแล้วน่ะ
ได้ยังได้คิมทนะ
โอ
โอ้ม่วงเม่ง้เราบ่ได้เก็บเอาบ่แทน
เหมือนเราให้เรื่องมองมันบางใหญ่เนาะฉัน
ผมบ่ให้จะได้อย่างอยู่
อืม
แล้วแต่งกินชูยังชูกิน
เนาะ
แต่มีจัน
หาอาหารดีอะมันจะจัน
อ่า
จะพอจังเราจังอยากไปดอกอันนี้
อาหารชั้นสูงเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะจังอยากอยู่หน้าดอกอันนี้เนาะ
แม่นอยู่
โอ้ยตาย
เจ้าก็ ลองไปเบิ่งกว่าอะไรสิหาจักจั่นให้กินอยู่บ่
มื้อหน้าเจ้าก็พาเราไปหน้าตำจักจั่นให้กินซะ
ว่าสิเอาตังค์นะให้เพิ่นติ
เอ้าเอาแล้วบัดนี้
อืม
นอน เว้นคุมื้อตอนแรกก็นอนรับปกติบ่น้องมะนาว
นอนรับอยู่
คันเอื้อยได้นอนเว้นกลางคืนรับยากเอื้อยเอื้อยเลยบ่นอนกลางเว้น
อืม
อืม
เจ้าเห็นยังไงเวน
ทำงาน
ยิบผ้า
คนดูมันข่อย
เห็นบ่
อยู่ซื่อบ่ได้เป็นได้คันไม้คันมือ
อืม
คนดูคนดูคนมันเนาะ
ตัดไม้ลงเตาบ่
แม่น
แม่เราโอ้เราว่าไปถ่าเนาะไปถ่าเราเห็นลูกไปเรา
ตกใจแล้ว
ตกใจเลยมาโทรหาชาวไร่อยู่พุ่นแล้วอ่ะ อืมแม่นความเรา
อ่า
อืม มาฟังอีก
เอามาหน่อยขึ้นสังกะสี
ขึ้นยัง
อ้าว
ตอน
นี่นะ
ตอนเช้าไปกับไผตอนเช้า
แล้วมันสิลงได้ไหมจ๊ะ
บ่
อืม
เพิ่นย้านมาเล่นน้ำเพิ่นเด้
โอ้ย
<laughs> สลาดได้น้องมะนาวนี่
เออ
ยันมาน้อยแล่นน้ำขี้คันได้
บ่อีตนบ่ว่าทำบ่มีไผเอาแล้วก็ตากแดดอยู่หั่นน่ะ บ่ล่ะ
น่ะน้องเต๋อไฟโทรมาเพิ่น
เขามีเอ้า
ระวังเด้อ
ไหนรุดจ้ะ
มาอาบน้ำเลยคันว่าชาลายบ่มาสิไปจอบตู้คำเพิ่นนี่
ป๊
เออบอก
อื
าดโธ
ม
่
บ่
เบิ่งแหน่น้อง
พอดี
เห็นใช่
มะนาวเป็นห่วงเจ้า
ตู้ข้ามมาก่อน
ไปใส่สโลนอนแง่งอยู่บ่
เออเคยเห็นน่ะ
เออ
เห็นเนี่ยบ่กระสันนะ
เราลงเฟซบ่
เออ
เราเอาคือดาพกบ่
เป็นนักบานนั้นเนาะตุกคำจากงอนแง่งเว้ย
เราได้เป็นนักคน
บ่ตะกี้แล้วบ่ได้เป็นข้าเมียเรามาแต่ไทยนี่เป็น
เอ อ
บอก
สังเกตต้องอยู่
เมียมาแต่ไทยได้ใช้น้ำเกลือเลย
กี่หัน
บอกมัน
ขาดน้ำบ่
กับมันเข้าหน้าฮ้อนนี่เนาะ หน้าฮ้อนกับ
มา เมียเรามานี่ใช่ซักผ้าซักแพรมันน่ะห่วยถูกเด้
หลายอย่างแน่ติ
ไอ้
มันเมื่อยเด้
เอองานหนักเนาะ
เสื้อผ้าก็เพิ่มขึ้นบ่
เดือน 4เดือน5มันฮ้อนนี่
เพราะว่าติเมียสิบ่ซักให้
อ้าว
โม้ยบ่ยากแล้วนั่น
เมียมาถึงต้องเขาน้ำเกลือเนาะบอกคำเนี่ยป๊าดโธ
ทิมลง ทิมลงเงิน่
ทิ้งลงเครื่องรถ
ทิมลงเครื่องรถ ที่พอได้ให้
หึ
เราให้เขาเราคุมให้เขา
โอ
เออเราเบิ่งลูก้เรามันผิดปกติแล้วเหรอ
คอยบอกเขาเออคอยไม่ได้อยากกินยาแล้วก็ ถ้าบ่เป็นไปบ่ได้ดีเพื่อได้จังเขา
อืม
เออว่าสิไปเยี่ยมคอยบ่เมื่อกี้เนี่ย
อืม
อืม
เออดีก็ข่อยมาก่อนสันเนาะสันนั้นแม่นเซ็ตถูกคำสวนทางกันอีก
เนาะ ฉันไปเฮือนคอยเจ้า <laughs>
บ่ค่อยยังสวนทางกัน
แบบเราบ่ลืมคนมีพระคุณเลย
น้องมะนาวนี่แบบป๊าด
เฮ็ดให้ใส่น้ำเกลือเราไป
อืม
ต้องเอิ้นว่า
ถ้าวางชาวลายเจ้าก็เอาลงตอรี่นอนแง่งก็สิไปบ่
สายบุญเด้อ
โน้ย
บ่ ข่อยแม่นคน
บ่ได้เป็นหยังเนาะ
เออ เออ
เอาลงก็ยันหมู่ไปข่อยบ่เอาลงเลยข่อยพอดีเอมนะ
เออ
คือว่าสิคือสิบ่สำคัญปานใดว่าติ
เฮาคนบ่สำคัญยันหมู่ไปเอมชื่อลงแงลงแงงกะ
บ่ข่อยบ่ใช้เรื่องน้ำเกลือนี่
อืม
ยังข่อยก็บ่ใช้พวกนี้
มันบ่ดีดอกการใช้น้ำเกลือละติ
เออ
น้องมะนาวนี่เพิ่นสายบุญโดยตรงเลยชาวตาย
เออ
ใจบุญอยู่
เอ้าหนึ่งไผเจ็บไผเป็นเนาะเพิ่นไปเยี่ยมได้ยินข่าวไผเพิ่นไปงานบุญเนาะเพิ่นไปงานดองเนาะเพิ่นไป
แม่น
สายบุญตัวจริงได้เจ้านี่
แต่ยังผิดนัดอยู่เจ้าผิดนัดกับข่อย
อืม ผู้ตัวว่าตัวเองเป็นสายบุญนะ
มีงานบุญ
มาสิไปหนึ่งเขามันไปเลยติ
ข่อยก็ผิดคือกัน
อ่า
เออเจ้าบอกว่าห้องเลย
ข่อยก็มา 6โมงคือกันบ่ข่อยมา6โมงคือกัน
6 โมงว่ะ
ห้องสร้างใกล้ๆเนาะเฮือนบุญกับเจ้าบ่ไป
นอนลืมตื่น
อืม
เฮือนข่อยไกลเด้เฮือนเจ้ายังใกล้เนาะ
อืม
ข่อยไกล แล้วข่อยก็สวยตกแล้วมาว่าสิมาเอิ้นเจ้าก็ข่อยก็คิดว่าเจ้าคือสิไปเอง
อืม
แล้วบ่เห็นหมดมือเลยไปหน้าบ่
มือเลยกันนะ
เขาก็บ่หนึ่งบ่ต่อเช้าว่างหนีไปหน้าเซยเจ้า
อ่าน แล้วไปกินตำบักหุ่งนำแล้ว
กลางคืนเนี่ยเพิ่นไปบ่
บ่คือเห็นแต่แม่บ่
คืนก็ไป
ไปอยู่บ่
ไป
คือเห็นแต่แม่คือเห็นตัว
ไปนั่งอยู่หั่นแหล้ว
ที่หันเลย
อืม
เห็นบ่สักข่อยน่ะ
เห็น
เอ้าเห็นนักบ่
คือบ่ออกไปหาแล้วให้เขาอยาก
อืม
เห็น
ป้อนสิดอก
เห็นร้านอยู่ใช้น่ะ
เห็นอยู่หั่นแหล้วเราไปหมู่
ไม่ได้ทักนะบ่
บ่
โอ้ข่อยก็บ่เห็นเราได้ข่อยเห็นแต่แม่อยู่บ่อนใดเจ้าใกล้แม่บ่
บ่ อืม
นั่งหั่นแหล้วนั่งใกล้กันแล้ว
หรือไกล เนาะอีตนเราได้เฮ้ยข่อยบ่เห็น
ข้อยเราเห็นแต่ในคลิปสาวตาว่าเจ้าอยากกินตำบักหุ่งว่าซั่น
เจ้าเห็นสิดึงแล้วออกมาป้อนอยู่เนาะ
แม่น
อืม เขาเห็นในคลิปแล้วสตาร์
ตอนแรกกินตามอยากกินตามมะฮงก็คิดว่าเพิ่นสิกินในหันบัด
อืม
ห่วงน้องน้องกับแม่อยากอะใส่ทงมาอีกเบิดอยู่บ่กินมื้อนั้นน่ะเบิด แต่น้ำลายไหลเนาะข่อยทายสิกา <laughs> น้ำลายข่อยไหลทางนี้น่ะ
คอยกินตามห้องแล้วจังในข้าวน้ำเกลือนั่น
แม่นบ่
เออ
อากาศมันร้อนเนาะ
กินมันนั่นน่ะ
ข่อยก็กินเรื่อยอยู่เฉยๆ
กับมันไข่พร้อมได้ครับไปกินเขาพิษบันดดอ๋อเถอะ
แม่นเจ้าไข่ แม่นมันพิษกันเลย
เรียบร้อยเลย
อืม ฉะนั้นระมัดระวังอากาศร้อนกินน้ำลายก็บ่ดี
หากถอดชายนี่ก็ออกมาเลยนี่สะลึมสะลืออยู่นี่
กินกระจางเนาะ
สุข่อยแห้งมือบุญนั่นกินฮอดหมกม่วงหมกม่วง บ่แล้วก็ย่างอยู่สองหน่วย
อืมอยู่ใช่น่ะ
หลายๆอีกนะเพื่อนเขาเลยเนาะ
อืม
สามหมากสิบเลยเขาเจ้าขายเลย
อืม
กรอบ
ม่วงยัง
หูใหญ่บ่
หมกม่วงใหญ่บ่อัน
เออม่วงมัน
หมากเฮาช่ำนี่ แต่ว่า
เลยเลยเนาะ
นายยังอ่อนอยู่
เฮือน เฮือนสามมุกดาเลยเฮือนเจ้าเลยเนาะ กลายไปอีกเนาะ
แม่นกลายไปอีก
กลายปี
เออไม่ได้แบะเฮือนนะบ่
ถุงหน้าคุณนะวะ
ท่านได้แม่นี่เขาบ่ไปเช้านี่นะแม่นไปตึกป่าตอนแรกเนาะ
เอ้า
อ้าวนั่นของบอกคุยกันเลย
พลาดได้เจ้า
อืม
พลาดสิได้กินหนังเค็ม
สิไปตึกปลาเลยว่ะเออเจ้าห้องไปป้าข่อยงอนเลย
ก็บอกงาม
แล้ว บ่แวดอกเพื่อนข่อย
งอนแหละ
งอนให้เบิ่งค่ะ
เนาะ งอนเลย
บ่าวคำเพิ่น
เออ
งอนเพิ่นว่า
บัดหน้าบัดหน้าไป
นั่นนะ
อืม
ไปดินแล้วเพิ่นหายังสู่กิน
แม่จะจมยังเพิ่นบัดคำบัดคำอยู่
หายังไปชวนแกงหน่อไม้ยังบ่ได้กิน
อืม
กินแกงหน่อไม้พร้อมอยู่นาว่าสีเพิ่นสีสีแล้วก็
สีลาดน่ะบ่
บ่
สีหยังบัดนี้
ชุกเนาะชื่อชุก
ไทยสีสุ
สีชุก
ไปเนาะบัด
ลูกเคยแต่นู่นนี่
เอ
เอ
เออพอชุก
อ
อ
มาบ่น่ะ
ชุกน่ะอือฮะ
พี่ไอ้พี่ไอ้โอ้จักเราเคยแต่รุ่นนี้อีก
อืม
อืม
แต่นี้น้อยเห็นบ่ <laughs> ลุงข่อยได้น่ะ
จักหมดเด้ คนในบ้านเฮานี่
แล้วไปก็ไปก่อนเรามาถ่าย
อืม
YouTube หรอวะเราไปก็ไป
แม่น
เราก็อยู่กับเมียเรานะอยู่เพื่อนเรานะอืม
ผัวสาวไซแม่นบ่เอ
เจ้า
อ
เราถ่ายเจ้าบ่
ไทย
เออ
เรียบร้อยไปใส่กับน้องมะนาวนี่
เจออยู่ไสเจอเราอยู่ไส
คนดังวะเจอคนดัง
เราบอกเราไม่อยู่เพื่อนพอแล้วค่ะ
อื
ไผเงินพอเรา
ม
แต่นู่นนี่แล้ว
เพื่อน เพื่อนแถวรุ่นนี้เพื่อนเขาเองอะอยู่เทิงไปเลย
เออ
อืม
เนาะ
เจ้ากลายไปหันพอดี
อืม ไปช่วยไปกินแกงหน่อไม้
อืม ไปกินบ่บัดนี้
ไปกิน
เอ
เรียบร้อย
อ
กีไปเล่
ต้องเด็กล่องบัดนี้
อืม
ป้าไปใส่ก็ต้องตูดนะเนาะ
เออ
เพราะว่าเฮาถือทองถือใส่ไปใส่คนเอิ้นกินเขาก็ต้องแว
อืม
เจ้า
อืม
เนาะ
อย่าคิดว่าชินี้เจ้าสิไปทางไหนไปทางใต้ใต้ทางเหนือก็บ่ได้บัดนี้กล้อง
หนีบ่รอด หนีบ่รอดไปทางใดก็ได้
แม่นพอเขาฮู้ไปเลย
เพราะคนดังเลยเด้
เขาจับเขาจับเจ้าไว้เลยบัดนี้
มาเจ้า
แม่น
เนาะ
มาเจ้าสิตุ้ยเนาะไปเฮือนก็มามะนาวมะนาวมากินข้าวซะเจ้าก็ต้องแวบ่แวบ่เสียน้ำใจเนาะเพิ่นเอิ้น
อืม
แม่นมะนาวคนดังอยู่แล้วไปทางใดก็มีแต่คน ตุ่มคนโฮขนาดไปบุญยังชองพ่อลูกแล้วพ่อจักลูกตำเมาะตำบักหุ่งให้ก็ได้
อืม
ไป
แล้วก็ใส่ถุงยางให้กินอยู่เพื่อนอีก
นี่แหละเนาะมือเนาะ เออ
อยู่ใช้น่ะ
นี่เด้งานบุญใกล้มือนั่นเด้เนาะทั้งพ่อทั้งลูกแล้วก็ได้กระมุกกระมุม
เอ อ
อยากไปกิน
ย่างไปที่ตอนแรกบ่
ฮะ
ตอนแรกย่างไป
ย่างไปฮอดใช่นะ
ย่างไป
จะย่างไปฮอดใช่
ต้องเรียกสไลด์ต้องเรียกสไลด์
ย่างไปจนฮอดผู้
อืม
บ่มีไผเอิ้นขึ้นรถแท้
ขี่รถน้ำมันนตามช่าง
นั่นว่าจะย่าง
ย่างไปอยู่ไปฮอดครึ่งทาง
ย่างครึ่งทาง
โอ
ขี่ซีซัว้ไทยรถกะ
ฮะ
ขี่ไปแดนนี่ติ
บ่จักคนก็ขี่แบบ
ถ้าฮู้ว่าเจ้าสิไปก็ไปสิกับไปส่งดอกมื้อเช้านี่
แม่สาวเหล่เพิ่นเหล่อันยายลำหมวยในลำหมวยนะ
เออ
เมีย
ก็ฮู้จักเบิดนี่เนาะ
จักเบิดบ้านมันคือเจ้า เกิดบ้านโคกคือเจ้านะ
แล้วก็ฮอดข่อยบ่
เขาเกิดบ้านโคก แต่ข่อยบ่ได้อยู่บ้านโคกเนาะ
เออ อยู่บ้าน
เขาเดินไปใหญ่อยู่ไทยพู้น
แม่นอยู่ พ่อแม่พาไปเนาะ
แม่น
นึกว่าอยู่ปากเซนะ
ข่อยเห็นบ่ข้ามมันตั้งแต่จักซ้ำใดน้องเซลนี่ไปจักเดินจักจักจัก
ตั้งแต่จะจอยพู้น
น้อยๆ เองติ
ลุงบ่
แนวกินหลายนะเว้ย กบนะข่อย หลายกูเรียกแนวกิน เออ ว่าแต่มีแนวกิน มานี่
แนวกินแบบนี้ก็บ่ไหวเฮ้ย
แข่งจนออกฮ้อน
เฮ้ย ใส่ไข่เงาอยู่
เอ้า เนาะ แนวกินหลายอ่ะ
ปลายาวก็เอาบ่อยู่ด้วยนะ เฮ้ย มา
โอ้ จะนั่นสิเอาไปเอาปลามาแกงกันจะหน่อย
เอามาเผื่อข่อยเด้อ
มากินเด้อ
เห็นบ่
ขัวให้กินแน่
สิได้ไปได้บ่
เอ้ยติ ว่าแต่มีแนวกินหลาย
บาดพ่อคนสั่งก่อนว่ายันบ่ได้ไปบัด
บ่ บ่ไปแล้ว เขาสั่งได้
แล้วสิไปตึกอีกไป
เบ้อ บ่ไปแล้ว
บ่ไปอีก
เนาะ บอกคือซื่อได้ยังนี่ พอน้องมะนาวจับจุดได้ว่าบ่
เขา เขาตึกแล้ว เขาลงแล้ว ปานนี้เขาขึ้นแล้วบ่ปานนี้
ลงแล้วก็ลงอีก
บ่ลงแล้วเนาะ
เนาะ
เออ
เกรงใจแล้วเนาะ ตุกคำเนาะ เพิ่นพาลงยังว่าเฮ็ดเฮาเอาตัวใหญ่ๆ โลด
ถ้าไปตอนแรกนี่ เออ จัก 3-4 โมงละ เออ คักแล้วว่ะ
คิดอย่างนี้ คิดจะได้ปลาใหญ่เขา
<laughs> คิดแล้ว โอ้ย สิไปตอนแรกนี่ เอาตัว
คิดนักได้
เนาะ ตัวตุคำแล้ว ตัวตุคำแล้ว
เอาใส่ช้าจะคัก
เฮ้ย เมือกันเด้อซั่นเด้อ
เมือแล้วน่ะ
เมือแล้ว
เมือคือกันแล้ว
อ๋อ โดย โดย โดย
สบายดีเด้อ
โอ้ย สบายดีเนาะ สบายดี
น้องมะนาว
ทางนี้ยังบ่เมือเนาะ เฮานั่งคุยกันก่อน
มีเจ้าบ่เมือบ่
บ่เมือจ้ะ
ก็สิเมือคือกันนั่นแหละ
เพราะว่า
บ่ได้มานำกันบ่
เมือนำกันเนาะ แล้วว่าบ่เมือ โอ้ บ๊ายบายซะเด้อ
มะนาว เมือก็แบบเมือขัดพุดรถเนาะ น้องมะนาวเนาะ เว้ากันดี เมือก่อนเด้อ
บัดเดียวรถติ
โอ้ย ช่างปัน เออ
อ่ะ นั่งก่อน ข่อยจักหน่อยหนึ่ง
ช่างก่อนสิเมือกันเนาะ ช่างกันคือหมอรับเรื่องนี่แน่ ก่อนสิเมือ ให้ตู้คำนั่งดีนำน้องมะนาวก่อน ฉันเทื่อเพิ่นจะไปชวนกันไปตึกปูตึกปลา
โอ้ บ่ไปแล้ว
ค่ำไหมเนาะ
ค่ำเลย น้องมะนาวผิดสัญญาแล้ว ไปแล้ว
เมือก่อนฉันข่อยก็เพราะว่าชอนรถนำสาวลายมา
เออ ขี่มานำกันบ่
ย่าง เออ
โดย โดย โดย
สบายดี
สบายดี สบายดีเด้อตู้
โดย สบายดี
สาวจ๋าเป็นไข้นะ
แม่น
จะซักผ้า
คือสิเซาอยู่ดอกบาดนี้ คือสิเซาอยู่ดอกบาดนี้
เออ
อย่าปล่อยน้ำเข้านาดุหลาย
แล้วมันแห้งแล้งเห็นได้นี่ เออ มันแห้งแล้งเห็นได้ซะ
แม่น ก็ยังเป็นน้ำแต่หน้าตลอด บ่ไหวเลย
มื้อใดสิไปอีกบัดนี้
คือมื้อใด เพิ่งเติบ
เพิ่งเติบ เอ้ยเนาะ ตอนแล้วสิย่างไปเฮือนตู้คำติ สิย่างไปดินบ่
อืม
รู้จักทางอยู่บ่
จักแล้วเนาะ
เข้าน้ำเกลือหากระเทาะเนาะ
อืม
เป็นแก้วเลย แทง นั่นแหละต้องรักษาสุขภาพให้ดีเป็นมาลำบากเมื่อย
อืม
เบิดเงินเบิดคำเสียเงิน เงินเกลี้ยงกระเป๋าเลยเกลี้ยงแซะบัดนี้ เพื่อสิรักษาตัวเองเศร้า กินน้ำไม่ได้เด้อ
แสนเท่าไหร่นะ
ฮะ
จักแสน
โอ้รวมเบิดกระลายเตียวเลยเฮ้ย รวมแต่กินอยู่กินยามา แต่มื้อนี้ก็ประมาณ400-500
อืม
ประมาณนั้นแหละ ต่อน้ำเกลือเบิดที่500บ่มีเงินเล่นสงกรานต์แล้วบาทนี้
อืม
เฮ็ดได้บาทนี้
มันก็บ่ได้ดี
หดน้ำกันเองเนาะ โดย โดยโดย หดน้ำกันเองเนาะ
อืม
แล้วก็ เล่นอยู่เฮือนแหละ เมื่อยยังเมื่อยอยู่เลยนี่
อืม
เฮ็ดได้บาด
ฮะ
เฮ็ดได้สิมีแฮงคือเก่า
อ้าวก็นอนพักผ่อน
นอนไปแฮงเมื่อยคือเจ้าเห็นเจ้านอนแฮงเมื่อย
เมื่อย
มีมื้อนี้เราได้นอนนอนเพราะว่าคาหน้าสายน้ำเกลือเด้ไปใจบ่ได้
อืม
รับค่าที่
อืม
เขาลักถ่ายลงเอกตึก อ่ะโอเคสำหรับเราก็คือสิประมาณนี้ทางตัวคำคือจะขอตัวกลับ ก่อนเด้อ
สบายดีเด้อ
สบายดีดีมีแฮง
อืม
เธอหน้าตัวกันไหนเธอหน้าท่ากันไหนเธอหน้าเด้อ
ที่หน้ามาชวนเด้อ
เออก็คุยกันว่าตอนแรก
ชวนได้กับไปเราไปตึกปลา
โอ้โห <laughs> เกือบไง
ชวนเราไปตึกปลาแล้ว
เออ
ไปชวนเราตึกปลา
เว้ากันนะไปป้ากันเฮ้ยนั่นแหละ โอเค
มาเนาะ
มาก็เว้ากันเด้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเว้อทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบคุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้คำคือสิขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี